ตอนที่ สามร้อยเก้าสิบสาม ชื่อตอนว่าหน้ากากหมาป่าเปลี่ยนไป หรือว่ามีใครจงใจจัดขึ้นมาแบบนี้ หลินเฟิงพันคิดขึ้นมาในใจ แต่อย่างไรก็ตาม หลินเฟิงไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากนัก แถมสนามแห่งนี้ยังต่างออกไป และเริ่มมีเสียงเชียร์ดังขึ้น คนหลายคนต่างก็ตะโกนชื่อของหลินเฟิงและหญิงสาวคนนั้น แต่ทว่าความนิยมในตัวของผีสาวนั้นกลับมีมากกว่าหลินเฟิงอย่างเห็นได้ชัด แถมเสียงเหล่านั้นก็ยังดังกลบเสียงที่เชียร์ฝั่งของหลินเฟิงจนหมด ในขณะเดียวกันเขาก็ได้เห็นว่าผู้ที่อยู่ข้างเวทีเหล่านั้นต่างก็ทยอยกันเข้ามา และไม่นานก็พุ่งไปถึง สองแสน คน หลินเฟิงพันอดถอนหายใจออกมาไม่ได้ เพราะว่ามีคนมากมายจนเขาทำอะไรไม่ถูก ในตอนนี้เอง ลางลางหนึ่งที่ถือไมโครโฟนในมือก็เดินมาแต่ไกล เป้าหมายก็คือหลินเฟิงและผีสาวนั่นเอง โดยแรงกดดันของคนดังกล่าวนั้นช่างเลือนลาง และก็ดูเหมือนจะถูกอะไรบางอย่างปิดกั้นเอาไว้ วูบแรกที่มองนั้น เขาไม่ใช่คนธรรมดาธรรมดาเลย เขาคนนั้นเมื่อมาถึงตัวของหลินเฟิงและผีสาวก็ได้ก้มหัวลง สวัสดี ผมเป็นพิธีกรและกรรมการตัดสินในการแข่งขันครั้งนี้ ชื่อว่าฝางยี่ หลินเฟิงและผีสาวมองออกไปที่ฝางยี่พร้อมๆกัน ก่อนจะเห็นเขายิ้ม และในมือก็ยังถือไมโครโฟนที่ลอยอยู่ในอากาศ หลินเฟิงพยักหน้าให้ ก่อนจะเผยรอยยิ้มออกมาอย่างสุภาพ ในขณะที่ผีสาวกลับนิ่งไม่ไหวติง เธอเงยหน้าขึ้น ราวกับว่าไม่เห็นฝางยี่ที่เป็นพิธีกรอยู่ในสายตาซิอย่างนั้น ฝางยี่เองก็ยิ้มยิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไร และจากนั้นเขาก็หันหน้ามาทางผู้ชมที่อยู่ทางด้านหลัง ก่อนที่เขาจะกล่าวขึ้น สวัสดีทุกคน มันเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆ ที่จะได้พบพวกท่านทั้งหลาย ณ ที่แห่งนี้ วันนี้พวกเราได้มาดูการแข่งขันระหว่างคนสองคนที่ได้รับความนิยมสูงสุดในการแข่งขันใต้ดินแห่งนี้ หนึ่งในนั้นคือหมาป่ากระหายเลือด และผีสาวนั่นเอง หมาป่ากระหายเลือด ราชาคนใหม่ ที่เพียงแค่เพิ่งปรากฏได้สองสัปดาห์เท่านั้น แต่กลับได้รับความนิยมอย่างถล่มทลาย แถมการต่อสู้ทุกครั้งก็เล่นเอาแปลกใจ หัวใจเต้นกันเลยทีเดียว ส่วนผีสาวนั้น อย่างที่พวกเรารู้กันมาตลอด เธอชนะรวดเดียวในทุกสนาม และไม่เคยพ่ายแพ้นับตั้งแต่ที่เธอเข้ามา แต่เมื่อทุกๆครั้งที่พวกเขาปรากฏตัวออกมานั้น พวกเขาก็จะเข้าบทขยี้คู่แข่งของตัวเอง มีหลายคนที่ตกตายด้วยน้ำมือของเธอ เพราะเหตุไม่ยอมแพ้ในเวลาที่กำหนด เธอเป็นผู้หญิงเพียงไม่กี่คนในการต่อสู้ และได้รับความนิยมอย่างสูงสุดอีกด้วย อีกไม่กี่อึดใจ พวกเราก็จะได้รับชมการต่อสู้ที่ชวนระทึกใจ ตอนนี้ขอให้พวกเราเปล่งชื่อหมาป่ากระหายเลือด และผีสาวให้ดังกึกก้องที่แห่งนี้ดีไหม ไหนขอดูสิว่าฝ่ายไหนเชียร์ใครกันบ้าง พิธีกรที่ชื่อว่าฝางยี่พันกล่าวขึ้นผ่านเสียงไมโครโฟนที่ถืออยู่ในมือของเขา ผีสาว ผีสาว หมาป่าเลือด หมาป่าเลือด เสียงร้องเชียร์ที่อยู่บริเวณใต้เวที พลันดังอื้ออึงไปทั่วทั้งสนาม แต่อย่างไรก็ตาม ฝ่ายที่สนับสนุนหลินเฟิง เห็นได้ชัดว่าไม่สามารถเปรียบได้กับผีสาวเลย ยิ่งไปกว่านั้น แม้การต่อสู้ของเขาจะดูน่าตื่นใจเพียงใด และทุกๆการต่อสู้นั้น มันก็ถึงใจ แต่เมื่อเทียบกับผีสาวแล้ว ฝ่ายหลินเฟิงยังด้อยกว่ามาก ไม่นานเสียงเชียร์ข้างหลินเฟิงก็พลันแผ่วลง ก่อนที่เสียงเชียร์ข้างผีสาวจะดังขึ้นมาแทนที่ เมื่อคนที่อยู่ด้านใต้เวที ต่างก็ตะโกนพร้อมกับเสียงร้องลั่น หลินเฟิงก็พบว่าลมหายใจของผีสาวที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั้นกำลังตึงเขาเอาไว้ ราวกับกำลังจ้องมองทักษะในตัวของเขาอยู่ หลินเฟิงจึงไม่ลังเลที่จะมองเธอกลับไปเช่นเดียวกัน แต่ในตอนนี้ผีสาวก็มายืนอยู่ฝั่งตรงข้าม ซึ่งอยู่ห่างจากหลินเฟิงหลายร้อยเมตร และก็อยู่ในชุดสูทสีดำเป็นแบบหนัง และกางเกงก็เป็นกางเกงหนัง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงสัดส่วนที่โค้งเว้า หรือจะพูดง่ายๆก็คือ เธอค่อนข้างจะเจ้าเนื้ออยู่สักเล็กน้อย ในตอนนี้เอง ผีสาวได้สวมหน้ากากที่เป็นหนังด้วยเช่นเดียวกัน ผมเธอยาวสยาย ไหล่ก็กว้าง ซึ่งนั่นทำให้ผู้คนสัมผัสได้ถึงความกระตือรือร้นเป็นพิเศษ ผมของเธอเป็นสีดำเงางาม ลานประลองที่ทั้งสองยืนอยู่พลันส่องสว่างขึ้นมา มันช่างดูลึกลับและก็ทรงพลัง จนทำให้ผู้คนถึงกับตาลุกวาว ในตอนนี้หลินเฟิงจึงได้เข้าใจว่าทำไม เธอจึงได้รับความนิยมสูงขนาดนี้ พละกำลังของเธอแข็งแกร่ง ลักษณะชั่วร้าย ความงามที่น่าค้นหานี้ ไม่ว่าใครก็ไม่สามารถล่วงล้ำได้ เมื่อใส่ชุดแบบนี้ท่ามกลางคนมากมาย จึงไม่ได้เป็นที่ดึงดูดของคนเก่งๆให้สนใจนัก แต่สิ่งที่ทำให้หลินเฟิงงุนงงก็คือผีสาวคนนั้นกลับให้ความรู้สึกแสนคุ้นเคยกับเขา เหมือนกับเขาเคยเห็นมาก่อน แต่อย่างไรก็ตาม เมื่อหลินเฟิงนึกถึงเรื่องนี้ พิธีกรที่ชื่อฟางยี่ก็ได้พูดขึ้น เงียบก่อนนะเงียบก่อน ผมเชื่อว่าพวกคุณตั้งใจส่งเสียงเชียร์กันอย่างจริงจัง แต่ขอให้ทุกท่านอยู่ในความสงบก่อน แล้วเราจะให้ท่านส่งเสียงชื่นชมและเสียงเชียร์ต่อไปอย่างเต็มที่ โดยจะเริ่มในหนึ่งนาที พิธีกรได้กล่าวขึ้น ก่อนที่เขาจะถอยกลับไปอีกด้านหนึ่งอย่างรวดเร็ว ในตอนนั้นเอง ท่าทีของผีสาวนั้นก็ดูเพิ่มเติมขึ้นมาทันที และรอแค่ให้ถึงเวลา เธอก็จะเข้าจู่โจมหลินเฟิงในทันที หลินเฟิงพลันส่งพลังวิญญาณของเขาออกมา จนท่วมท้นไปทั่วทั้งตัวของเขา จนต่อมาก็ปรากฏแสงขึ้นบนร่างกายของเขาแวบหนึ่ง ในระยะเวลาสั้นๆ บางสิ่งที่ดูคล้ายกับเกาะสายฟ้าได้มารวมตัวกันตรงหน้าของเขา ก่อนที่มันจะปกคลุมไปทั่วร่างของเขา ร่างกายที่เกิดขึ้นคือร่างของหลินเฟิงที่เกิดจากการรวมตัวของสัตว์วิญญาณอย่างสิงโตทองคำ แต่ทว่าในตอนนี้รูปร่างของหลินเฟิงกลับต่างออกไปจากเดิมกับเมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อน แต่ก่อนนั้นประกายสายฟ้ามากมายจะปรากฏขึ้นทั่วทั้งตัวของหลินเฟิง แต่มันไม่ได้หนาแน่นเท่ากับตอนนี้ ในตอนนี้ดูราวกับว่าสายฟ้าจะท่วมไปทั่วทั้งตัวของเขาเสียแล้ว หลังจากเอาคืนพวกญี่ปุ่นนั้นได้ หลินเฟิงกับป่าเต๋าจึงได้ข้ามผ่านระดับครั้งใหญ่ และรวมไปถึงสัตว์วิญญาณของหลินเฟิงก็ได้รับการเลื่อนขั้นอีกด้วย ในตอนนี้สัตว์ทั้งสามอย่างสิงโตทองคำ ยูนิคอร์นน้ำ และงูหินโบราณ ต่างก็ได้ร่วมต่อสู้กับหลินเฟิงทั้งนั้น นอกจากนี้พวกเขายังได้เข้าร่วมต่อสู้เสมอ จนข้ามผ่านไปถึงระดับ เอ ได้แล้ว และด้วยเหตุนี้พละกำลังของหลินเฟิงจึงก้าวขึ้นไปอีกมากมาย สิงโตทองคำนั้นได้ข้ามขั้นไปอีกระดับ รวมถึงพละกำลังนั้นก็ไม่น้อยไปกว่าสุนัขนรกอย่างเซียวเฮยเลย หลังจากรวมกันกับร่างของสิงโตทองคำแล้วนั้น ร่างของหลินเฟิงก็พลันเปลี่ยนไปอย่างมาก อย่างแรกผมของเขาได้กลายเป็นสีทอง อย่างที่สองกรงเล็บของเขาได้กลายเป็นหนา และก็คมมากขึ้น ร่างกายของเขาพลันเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แต่คนอื่นๆก็ยังคงรู้สึกถึงบรรยากาศที่อยู่รอบตัวของหลินเฟิงที่ยังคงเหมือนเดิม ผีสาวมองไปยังร่างของหลินเฟิงที่เปลี่ยนไป พลางขมวดคิ้วราวกับนึกถึงอะไรบางอย่าง แต่ไม่นานเธอก็ส่ายหน้า ปัดความคิดนั้นทิ้งออกไป สิบวินาทีสุดท้ายก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน ในตอนนั้นพิธีกรได้ประกาศออกมาเสียงดัง ทั้งลานประลองถึงกับเงียบสงัดราวกับจะรอคอยการต่อสู้ของทั้งสอง ท่ามกลางผู้คนเรือนแสนที่นั่งรอดูทั้งหมด หยุนเฉาชำเลืองตามองไปที่หลินเฟิง และผีสาวที่อยู่บนเวทีด้วยสายตาที่ขุ่นมัวและกระจ่าง ไม่รู้เลยว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ หยุนเฉาเกิดอะไรขึ้นงั้นหรือ ใกล้กันกับหยุนเฉา ชายที่อยู่ในชุดสีดำได้เอ่ยถามขึ้น เสียงนั้นฟังดูเหมือนทั้งชายและหญิง ซึ่งอยู่ในคนคนเดียวกัน น้ำเสียงที่ฟังดูเหมือนหม่นเศร้า และน่ากลัวในเวลาเดียวกัน แต่อย่างไรก็ตาม หยุนเฉาที่นั่งอยู่ใกล้ๆกันนั้น กลับรู้สึกชินกับอะไรแบบนี้ไปเสียแล้ว ก็เลยไม่เห็นว่าเป็นเรื่องแปลกอะไร กลิ่นของหมาป่ากระหายเลือดนั้นเปลี่ยนไปมาก และแบบนี้ผีสาวจะเป็นอะไรหรือไม่ หยุนเชามองไปที่หลินเฟิง ซึ่งอยู่บนเวทีที่ตอนนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นอย่างมาก ก่อนที่เขาจะเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงกังวล ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก หยุนเชา ใครที่อยู่ต่ำกว่าระดับเอสไม่สามารถเอาชนะผีสาวได้แน่ ชายที่อยู่ในชุดสีดำพันเอ่ยขึ้น ใช่ ตั้งแต่มาที่นี่ เธอยังไม่เคยพ่ายแพ้ให้กับใคร แล้วอีกอย่าง ฉันเองก็ได้ยินมาว่าการแข่งขันใต้ดินจะเริ่มขึ้นอีกครั้งแล้วด้วย